14 อาการที่ไตกำลังเตือนคุณว่าไม่ไหวแล้ว ปัสสาวะบ่อย ต้องลุกเข้าห้องน้ำกลางดึก ปวดหลังปวดเอว ปวดเมื่อยตามร่างกาย นอนหลับไม่สนิท ฝันบ่อย ชอบสะดุ้งระหว่างนอน เป็นภูมิแพ้ ภูมิคุ้มกันต่ำ เป็นหวัดบ่อย หย่อนสมรรถภาพทางเพศ เฉื่อยชาทางเพศ ผมหงอกก่อนวัย ผมร่วง ผมบาง เส้นผมแห้งกรอบ แตกปลาย ผิวหน้าหมองคล้ำ หยาบกร้าน ไม่มีสีเลือดฝาด เหงือกฟันร่น ฟันโยก หูอื้อ หูมีเสียง การได้ยินลดลง ตาพร่า ตามัว สายตาเสื่อมลง ใต้ตาหมองคล้ำ อ้วนง่าย น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น เป็นวัยทองก่อนเวลาอันควร มีบุตรยากทั้งชายและหญิง แท้งบุตรง่าย ประจำเดือนมาไม่ปกติ ขี้หนาว มือเท้าเย็น เลือดไหลเวียนไม่ดี ไตในทัศนะการแพทย์จีนเป็นรากฐานชีวิต จะเสื่อมลงตามอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยเสี่ยง อาการต่างๆของไตอ่อนแอมักจะเรื้อรังอย่างช้าๆ จนคุณคุ้นเคย และอาจลืมไปแล้วว่าตอนปกตินั้นร่างกายควรจะเป็นอย่างไร เอินเวย์ได้เลือกใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ซึ่งเป็นต้นตำรับยาบำรุงฟื้นฟูปรับสภาพความสมดุลของไต มีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า 1,000 ปี ผ่านการศึกษาวิจัยทดลองทางคลินิกตามหลักการแพทย์สากล และผ่านการสกัดที่ทันสมัย บำรุงไต บำบัดสารพัดโรค เป็นหลักทฤษฎีชี้แนะแนวทางการดูแลรักษาสุขภาพจากรุ่นสู่รุ่น เป็นสมบัติอันล้ำค่าของวงการแพทย์จีนซึ่งมีมานานนับพันปี รักสุขภาพ ใส่ใจดูแลไตเป็นอันดับแรกค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนและเภสัชกรเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399